แสดงว่าวันก่อนเกิน ขอประทานโทษนะคะ มันมีเรื่องเยอะมากที่อยากจะพูด แต่ว่าก็จะดูเวลา จำกัดมาก วันก่อนพูดไปแล้วก็เยอะพอสมควรนะคะ ทีนี้หลังจากพูดวันนั้นก็มีพี่ๆหลายท่านมาถามเกี่ยวกับเรื่องว่ามันดีขึ้นหลังจากนั้นหลังจากไปหมอเขียวมากี่วัน กี่เดือน กี่ปี แล้วทุกวันนี้มันหายขาดหรือยังนะคะ ก็ตอบตรงๆว่ายังไม่หายขาด เพราะว่าตัวเองไม่ได้ปฏิบัติตามที่หมอเขียวท่านหมอเขียวสอนเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าหากทำตาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยาเม็ดทั้งเก้าเม็ดนั้นน่ะ ก็จะหายขาดแน่นอน เชื่อมั่นเลยว่าหายแน่นอน เพราะเท่าที่ทำมาในเบื้องต้นเนี่ย ประมาณหนึ่งปีเนี่ย แข็งแรงมาก เหมือนคนไม่เคยเป็นอะไรมาก่อน ทั้งสุขภาพร่างกาย ทั้งสุขภาพ จิตใจอะนะคะ คือจิตใจนี่เข้มแข็งมาก เพราะว่ามั่นใจมากว่าหายแน่นอน ถ้าคนทำตามนี้จะหายแน่นอน รับประกันได้ รับประกันได้ด้วยประสบการณ์ของตัวเองอะนะคะ เพราะฉะนั้นผู้ใดก็ตามที่เป็นโรคมะเร็ง หรือว่าโรคเกี่ยวกับไขมันสูง ความดันอะไรเหล่านี้ ไม่ต้องไปพึ่งยาแผนปัจจุบันเลยนะคะ เพราะว่าการที่ตัวเองได้ทำตามหมอเขียว ท่านหมอเขียวมานานเนี่ยนะคะ รู้เลยว่าเมื่อเกิดอาการอะไรขึ้นมากับตัวเอง ตัวเองก็จะสามารถรักษาตัวเองได้ เช่น ลองทานไส้กรอก ลองทานหมู ลองทานไก่เยอะๆ ประมาณสักสองชั่วโมงนี่ท้องก็จะบวมเหมือนคนท้องเจ็ดเดือนนะคะ มันคงหิวมากอะ่ะ พอทานเข้าไปปุ๊บมันก็บวมขึ้นมาเลย บวมเสร็จเราก็มาพอก พอกเสร็จเราก็มากัวซา กัวซาเสร็จเราก็มากดจุดทำอะไรของเราไปเก้าอย่างเนี่ยค่ะ มันก็จะลดลงไปเลย วันที่สองนี่ก็หายเหมือนเดิมอีกเนี่ยค่ะ แต่ว่าจะให้มีแรงเหมือนเดิมเนี่ยไม่ได้ เพราะว่ามันมันทำอะไรก็ไม่รู้ในร่างกายเนี่ยมันกินเยอะมากเลยจนบวมไปหมด แต่ว่ารักษาตัวเองได้ ล่าสุดก่อนจะมานี่ก็หนึ่งเดือนนี่ก็ฉี่เป็นเป็นเลือดแล้วนะคะ ก็รักษาตัวเอง ก็หายได้อย่างรวดเร็วมาก โดยไม่น่าเชื่อ เพราะว่ามันรักษาตัวเองได้อะค่ะ ไม่รู้จะบอกว่ายังไงว่าเราไม่ต้องพึ่งอะไรเลย พึ่งตัวเองอย่างเดียว ทำตามที่ตัวเองได้ศึกษามาอย่างเดียว เนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นทุกโรคเนี่ยไม่ต้องไปพึ่งยาเคมีเลย คิดว่านะคะ ก็จะหายได้ แต่ตามประสบการณ์เนี่ยมะเร็งเนี่ยแน่นอน เพราะตัวเองเป็นมะเร็งหลายที่มาก เป็นกระดูก เป็นมดลูก มันเข้าตับเข้าไตด้วยนะคะ แต่เข้านิดหน่อย แล้วก็เป็นที่รังไข่ แล้วก็เต้านม ต่อมน้ำเหลืองโตเท่าลูกมะนาวผลใหญ่ๆ เท่านี้ โตทั้งขาหนีบสองข้าง รักแร้สองข้าง เต้านมก็ปูดขึ้นมากำกับจับไปตรงไหนก็มีแต่เม็ด ลูกสาวนี่จะจับ จับหน้าอกไม่ได้ จับนมไม่ได้ จับนิดเดียวก็เจ็บมาก จนลูกสาวบอกว่าคุณแม่ไม่รักหนูวันแล้วหรอ อย่างเงี้ย เพราะเขาถูกเราไม่ได้เราเจ็บมากอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอไปหาไปที่ดอนตาลนั่น แค่วันที่สามเอง ก็รู้สึกว่า โอ้โห มันเกิดความมหัศจรรย์ขึ้นจริงๆเนี่ย แต่หลักสูตรที่นั่นจะเข้มกว่าที่นี่นะคะ ที่นี่รู้สึกว่าจะมีความเมตตาสูงมากเลย สูงจนกระทั่ง <laughs> คนที่เป็นโรค ร้ายๆนี่คงจะไม่ได้หายภายในสามวันแน่เลย เพราะว่ารสชาติอาหารนี่ก็มีรสชาติที่คล้ายๆกับที่ทานเป็นประจำของคนปกตินะคะ ทั้งเปรี้ยวก็เปรี้ยว เค็มก็เค็ม หวานก็หวานอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นที่ดอนตาลนี่จะเป็นรสชาติ แบบฟันกัน ตายไปข้างนึงเลยอย่างเงี้ย ผักก็ผักจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ แบบจืดสนิทเลยอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นสามวันแรกนี่จะรู้ผลมาก สามวันแรกนี่ ทานฉี่ตัวเองนี่หอมเหมือนกรีนทีเลย หอมมาก แล้วพอกลับมาที่นิวยอร์กนี่ก็มาทานฉี่ตัวเองทุกวันอร่อยมาก ไม่ทานน้ำเลยค่ะ ทานฉี่อย่างเดียวฉี่ฉี่ จนกระทั่งลูกสาวบอก ลูกสาวนี่นะคะ ไปที่วัดก็ไปเที่ยวบอกคนไปทั่วว่าคุณแม่ทานฉี่ คุณแม่หนูวัน กินฉี่ อิ่วอิ่วอย่างเงี้ย เขาจะไปบอกคนไปทั่วอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็บอกว่า มันยักกี้มากเลยอ่ะ แล้วมีอยู่วันหนึ่งเขาก็ฉี่ใส่กระป๋องมาให้ เขาบอกเอาของหนูวันไปด้วย แต่ของเขามันเหม็น <laughs> มันไม่หอม ก็เลยมาศึกษาเรื่องอ่านหนังสือจาก ผลประโยชน์ของฉี่นะคะ ว่าเป็นยังไงเม็ดเลือดเราดียังไงยังไงอะไรแบบนั้นน่ะ ก็ชวนเจอใครก็ชวนทานฉี่ไปหมด แต่เขาทานไม่ได้หรอก เพราะว่าของเขามันไม่หอมเหมือนของเรา อาหารมันไม่เหมือนกัน ถ้าทานจืดอย่างอาหารที่ทานที่นี่นะคะ ฉี่จะไม่หอมแล้วก็ไม่จืด เพราะมันมีเกลือน้ำตาลแล้วก็ เปรี้ยวเยอะ รสชาติมันจะไม่เหมือนกับ ถ้าทานผักจืดๆเลยเนี่ย แล้วก็ข้าวเปล่าอะไรพวกเนี้ย มันจะรสชาติมันจะหอมอร่อยจริงๆค่ะ ลอง ลอง ลองดูนะคะ สักสองวัน วันที่สามนี่ฉี่จะอร่อยมาก พออร่อยแล้วนี่เราจะไม่ทานอย่างอื่นเลยนะคะ จะติดฉี่เลย ติดจริงๆค่ะมันอร่อยจริงๆไม่ไม่บอกไม่ถูกว่ามันอร่อยยังไงกลิ่นมันเหมือนกรีนทีที่ชั้นยอดเลยอ่ะอร่อยจริงๆเลยค่ะ จริงๆค่ะ ตอนนี้ก็เจ็ดนาทีแล้วค่ะ
แถมนิดหนึ่งท้ายที่สุดนี้จุ๋มคิดว่าจะฝากอะไรหรือจะสานต่อเรื่อง เอ่องานต่อไหมกิจกรรมนี้เนี่ยค่ะ
โอ้โหแบบ อีกสองชั่วโมงเลยค่ะ โอ้โหแบบเป็นเป็นปลื้มมากเลยนะคะพอได้ยินข่าวว่า ท่านหมอกับคณะจะมาสิบสามท่านนี่โอ้โหแบบทำไมไม่มายี่สิบอะไรอย่างเงี้ยกระจายกันไปหลายรัฐเลยอะไรแบบเนี้ย มีความสุขมากเลยที่ได้ยินข่าวว่าท่านหมอกับคณะจะมานะคะก็ขอดูรายชื่อจาก แอล เอ ว่ามีใครบ้างใครบ้างโอ้โหเจออาจารย์โสภามาด้วย <laughs> โอ้ยชอบมากอาจารย์ที่สอนหยอดหูหยอดนู่นหยอดนี่แล้วก็เส้นเอ็นแล้วมันมีกี่เส้นแล้วมันต้องอย่างนั้นอย่างนี้นะ ทำให้พอดีแฟนสามีนั่งฟังด้วยสามีเขาก็สนใจมาก ถึงขั้นที่ว่า ผมจะไปดักเจอคุณหมอเขียวแล้วก็สวัสดีขอบพระคุณท่านอย่างนี้นะ แล้วเขาก็แอบมาดักเจอตอนเช้าตอนคุณหมอท่านทานข้าว เขาก็นั่งรอพอเสร็จแล้วเขาก็ทำท่าเดินไปเขาเล่าให้ฟังก็ไปสวัสดีขอบคุณคุณหมอ แล้วเขาก็
ที่ที่ประทานเมียให้อยู่ต่อ
ที่ ที่แบบว่าโอ้โหแบบทำไมทำของง่ายๆเนี่ยให้มันมีประโยชน์สูงสุดขนาดนี้ของง่ายๆเนี่ยที่คนเพราะว่าสามีเนี่ยเป็น เคยเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรนะคะแก้มมันตกอ่ะกล้ามกล้ามเนื้อแก้มตก ความเครียดอ่ะเครียดเยอะจนกล้ามเนื้อประสาทมันไม่ทำงานแล้วหมอจีนอ่ะมาช่วยฝังเข็มทำอะไรไม่รู้จนกระทั่งปกตินะคะ แล้ว เขาก็รู้สึกว่าเขาเป็นนักแมคโครสามีเป็นนักแมคโครเพราะฉะนั้นเขาจะรู้เรื่องอาหารพวกนี้อย่างดีแล้วเขาก็จะไม่เชื่อท่านหมอเขียวนะคะในตอนแรกเพราะว่าเขาเป็นนักแมคโคร อย่าง คุณหมอชีวจิตที่เมืองไทยเนี่ย เขาก็บอกว่านั่นยังกระจอก อเมริกานี่แหละต้นฉบับแมคโครเขาก็ไม่เชื่อด้วยความที่เกรงใจท่านท่านหลวงลุงหมอประเสริฐที่ซานฟรานนั่นแหละถึงได้ไป ได้บารมีหลวงลุงมาช่วยได้ไปเจอ พอไปเจอคุณหมอเขียวแล้วก็ ได้คุยบ้างนิดหน่อยมั้งคะในวันนั้นแล้วก็ เขาศรัทธามาก แล้วเขาก็ ชอบมาก แล้วเขาก็ กลับมาเขาก็ช่วยเหลือหมดเลยย่านางไม่มีหน้าหนาวไม่มีสั่งมาจากฟลอริดาเอามาทำให้มาปั่นให้ซื้อเครื่องมาอย่างดีเครื่องอันนี้ไม่ดีเอาเครื่องใหม่สามเครื่องผ่านไปแล้วค่ะ เอาให้ดีให้ได้อย่างเงี้ยแล้วก็ frozen ไว้เขามีวิธีที่จะทำย่านาง หน้าร้อนเนี่ยนะคะให้ไปใช้หน้าหนาวได้ ทั้งหน้าหนาวเลยโดยที่คุณภาพอย่างดีเยี่ยมเหมือนกับคั้นสดๆเลยค่ะเขาเขา
หมายความว่าคั้นแล้วเก็บไว้
เก็บไว้ใน frozen ค่ะแต่ว่าเป็นเครื่องคั้น แบบที่เอาใบใส่ลงไปแล้วเป็นน้ำออกมาค่ะ แล้วคุณสมบัติของ ของ ของน้ำอันนั้นที่ได้มาเนี่ยมันเป็นคุณสมบัติรู้สึกเขาจะซื้อ เอ่อ เอ่อให้ท่านถวายท่านเขาเรียกว่าอะไรนะคะบริจาคให้คุณหมอเครื่องนึงนะคะเครื่องอันนี้เอาไปใช้ได้ที่นั่น เอาใบลงไปแล้วคุณภาพหลังจากโฟรเซนออกมาเนี่ย มันจะเหมือนกับที่เราคั้นสดๆเลยนะคะเหมือนเปียบเลยอะค่ะ คุณภาพดีมากเลยยางเยิงเนี่ยยังอยู่ครบหมดเลย ฮะหลังจากออกมาจากโฟรเซนแล้วนะคะ
หมายความว่าไอ้ไอ้เส้นใยมันยังอยู่
ยางมันนะคะยางยางย่านางนะคะจะมียางอะค่ะยางจะอยู่ครบหมดเลยนะคะแต่ว่าไม่ได้ไปทดลองถึงขั้นว่าวิตามินอะไรมันครบหรือเปล่าเนี่ยไม่ทราบแต่ใช้ได้เหมือนเลยแล้วกลิ่นอะไรต่างๆของใบเตยอะไรนี่ยังครบหมดเลยค่ะอยู่ครบหมด
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ ถ้าหากว่าได้กระจายไปทุกรัฐของอเมริกานะคะจะเป็นประโยชน์มหาศาลมากๆอย่างที่ท่านหมอได้ พูดเมื่อเมื่อวานนี้ค่ะ ที่ว่าจะทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นสุขภาพดีขึ้นแล้วก็มีความรักความสามัคคีการเกื้อการการเกื้อกูลกันเพิ่มขึ้นในกลุ่มชนเนี่ยนะคะอันนี้มีประโยชน์สูงสุดมากเลยอยากให้กระจายกันไปทั่วแล้วคิดว่าถ้า ท่านหมอกับคณะไม่เหนื่อยเกินไปนะคะปีหน้าก็ขอกราบเรียนเชิญนะคะมาทุกรัฐเลยนะ <laughs> ที่มีการ
แล้วยังไม่บอกเลยสานต่อจะเชิญจะเชิญหมอจะสานต่อยังไงสำหรับกลุ่ม
สำหรับจุ๋มนี่ก็ ชวนพี่เข้ามาด้วยนะคะพี่อ้วนแล้วก็สามีพี่อ้วน มาด้วยเป็นพี่อ้วนกับสามีนี่เป็นกำลังสำคัญนะคะ
ไหนคนไหนคะ
พี่อ้วนขอเชิญค่ะพี่อ้วน